สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม War Robot นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำตัวหุ่นยนต์ตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า Samjok นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เราก็ไปรู้จักกับตัวหุ่นยนต์ตัวใหม่นี้ก่อนนะครับ Samjok นะครับ ก็จะมีความสามารถนะครับ ก็คือสามารถทิ้งร่างโคลนได้นะครับ แล้วก็ตัวร่างโคลนนี้ก็จะสามารถเป็นอาวุธที่สำหรับยิงคู่ต่อสู้ได้นะครับ ในส่วนของความหมายนะครับ ตัว Samjok นะครับ ก็จะมีความหมายว่าเป็นอีกาสามขานะครับ ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัญลักษณ์ของสมัยโบราณของเกาหลีนะครับ ซึ่งจะอาศัยอยู่ที่ดวงอาทิตย์ แล้วก็เป็นตัวแทนของเทพเจ้านะครับ ซึ่งก็มีความเชื่อว่ามีพละกำลังเหนือกว่ามังกรนะครับ ในความเชื่อของตามตำนานของเกาหลีนะครับสำหรับหน้าที่ของตัว Samjok นะครับ ก็จะโดดเด่นในฐานะของ Entity ที่ไม่เหมือนใครนะครับ ก็ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างเทพเจ้ากับมนุษย์นะครับ สัญลักษณ์ของ Samjok นะครับ ก็จะเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ และก็ขาทั้ง3นะครับ ก็จะเป็นสมดุลและความสามัคคีที่เหนือกว่ามังกรนะครับ ในนิทานพื้นบ้านของเกาหลีนะครับสำหรับวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ ก็ยังคงปรากฏตัวในศิลปะ และก็ละครซีรีส์ภาพยนตร์ต่างๆ ในเกาหลีอยู่นะครับ ก็จะมีความหมายประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Samjok นะครับ เนี่ยครับตัวรูปก็จะมีขาสามขานะครับ มาดูในส่วนของวิกิพีเดียนะครับสำหรับในส่วนของปกรณัมจีน ปกรณัมญี่ปุ่น รวมไปถึงเกาหลีนะครับ ก็จะมีความหมายลักษณะคล้ายๆเดียวกันครับ ก็คือเป็นเทพที่เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ และก็เป็นสื่อกลางระหว่างเทพเจ้ากับมนุษย์นะครับ เนี่ยครับก็เป็นตัว Samjok ที่ War Robot ได้ออกแบบมานะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็จะติดตั้งมาพร้อมกับปืนขนาดใหญ่ 2 แล้วก็ปืนขนาดเล็ก 1 นะครับ ปืนขนาดใหญ่ก็จะเป็นคิรินนะครับ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ 38,000เราไปลุยกันเลยนะครับ เนี่ยครับตัว Samjok ได้เวลาลุยครับเนี่ยครับ ตอนนี้เปิดโหมด Phase Shift นะครับ เป็นความสามารถหลักนะครับ แล้วก็จะทิ้งร่างโคลนไว้นะครับ มาครับลุยเราเก็บเสาแรกก่อนนะครับ ถูกล็อกครับเมื่อกี้ โดนยิงนะครับปืนเฮลิเคนครับโอ้มีแมงป่องครับ scorpion เข้าข้างหลังนะครับ แต่เราก็เปิดโหมด Phase Shift ได้นะครับโอ้ดูความแรงของปืนนะครับ นี่ปืนเลเวล 8 นะครับ ยิงครับยิงโอ้สกายลอส เลือดลดอย่างเร็วเลยครับ ขอเก็บเสานี้ก่อนครับ เนี่ยครับตัว ร่างโคลนก็จะมีระยะเวลานะครับ พอทิ้งไว้สักพักก็จะหายไปนะครับ เวลาเรา กลับมาเปิดโหมด Phase Shift ใหม่ก็จะทิ้งร่างโคลนไว้ครับ ตัวร่างโคลนนี้จะมีระยะปืนยิงอยู่ที่ 350 เอาแมงป่องครับ มาอีกแล้วครับ เราทิ้งร่างโคลนอยู่นะครับ ตอนนี้แมงป่องอยู่ข้างบนนะครับ เก็บเสากลางก่อนครับ โอ้ด้านไกลนั้นมีหุ่นดักนะครับ มีหุ่นใหม่มาครับ ตอนนี้Battleship เรา recharge เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใช้ตรงนี้นะครับ มีกระทิงตัวหนึ่งมี duck ด้านไกลครับ โอ้โหยิงไป โอ้โห เพิ่มความแรงของปืนเรานะครับ Rampage ครับ โอ้โห ตอนนี้เราทิ้ง ร่างโคลนไว้นะครับ เป็นตัวยิงนะครับ ก็จะไม่มีปืนไหนสามารถยิงเราได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห Godlike ครับ Samjok Turret นะครับ ตอนนี้ด้านไกลค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเสาด้านซ้ายนะครับ ที่ค่อนข้างน้อยนะ มีเพื่อนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ หุ่น Scorpion เยอะนะครับ แมงป่อง เสาขาวแล้วครับ แต่ว่าเพื่อนตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหุ่น duck นะครับ เนี่ยครับมานะครับ เดี๋ยวทิ้งร่างโคลนไว้ครับ ดูความแรงนะครับของร่างโคลนนะครับ เนี่ยครับ ถึงหลบอยู่หลังเสานะครับ เมื่อสักครู่หุ่น duck ก็สามารถโดนยิงได้นะครับ ครับ ตอนนี้เรายึดได้อยู่2เสานะครับ เดี๋ยวเรามา ยึดเสานี้คืนนะครับ ข้างล่างนี้มี Scorpion นะครับ โอ้ติดนิดนึง ยิงตรงมุมได้นะครับเนี่ยครับ ยิงตรง แอบยิงตรงมุมก็ได้ครับ ปืนคิรินนี้ ยิงเรียบร้อยครับ triple kill ฝั่งนี้โอ้โหมี หุ่นออฟเฟียนนะครับ เรียบร้อยครับสามทีเท่านั้นเองครับ ตอนนี้เราปล่อยร่างโคลนไป เรียบร้อยครับ จัดการไปแล้วครับร่างโคลน ต้องกลับมาแอบ recharge ก่อนครับ มีอิมูกิ2ตัวครับ landing แล้ว ตอนนี้เราปล่อยร่างโคลนไปยิง กลับเข้ามา โอ้ Beyond Godlike ครับ ฝั่งนี้มีหุ่นไทฟอนอยู่ เปิดโมดูลเรียบร้อยครับ ทะลุ shield นะครับ ด้านนี้มีลิงตัวหนึ่งครับ เรียบร้อย Living Legend ครับ โอ้โห โกงมากครับตอนนี้ โอ้โห ปืน shotgun เราถ้ายิงระยะใกล้นิดเนี่ยครับ เสร็จแน่นอนครับ เรียบร้อย ตอนนี้ recharge เต็มแล้วครับ ร่างโคลน มีหุ่นเกิดใหม่ไหมโอ้โหไททันมาแล้วครับ ลุกนะครับ เนี่ยครับ เราปล่อยร่างโคลนยิงไททันดู damage ครับ ทำ damage ได้ดีเลยนะครับ เนี่ยครับ แต่ตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยแล้วครับ ต้องแอบก่อนครับ ให้หาเพื่อนมาช่วยก่อนครับ แอบก่อนครับ โอ้แต่เรียบร้อยตายไหม reload เสร็จก่อนนะครับ ขอแอบยิงตรงนี้ครับ ด้านขวามี Mender ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปใกล้ๆ Mender ให้ Mender heal เลือดให้นะครับ โอ้โหดูความแรงครับ โอ้โห เราก็เกือบตายเหมือนกันนะครับ เหลือเลือดอยู่ 30,000 กว่า เดี๋ยวเข้าไปหา Mender ครับ ให้ heal เลือดให้นะครับ โอ้ด้านไกลนู้นมีไททัน2ตัวครับ มีแฮมดาวตัวหนึ่งครับ แล้วก็มี raptor ครับ ฝั่งด้านนู้นเป็น วัสซักเลียครับ ปล่อยล้างโคลนไปก่อนครับ ตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวเรา มาแอบ หลังผนังนี้ครับ แล้วก็ยิง damage ได้นิดนึงครับ ขอแอบหลังเสานี้ก่อนครับ โอเค เดี๋ยวคืนล่างก่อนครับ ให้ Mender heal เลือดให้ ตอนนี้ขึ้นมาแสนกว่าแล้วครับ โอเค ดีมากเลยครับ มี เพื่อนเป็น Mender ตัวหนึ่งนี่ถือว่าโอเคนะครับ ดู สู้กับไททันตัวนี้ 1-1 ครับ นี่ถ้ายิงระยะใกล้นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ ปืนแรงมากนะครับ ด้านไกลนู้นมีเนเธอร์นะครับ <coughs> เนี่ยครับ Mender heal เลือดให้เรา ตัว Mender ถ้า ติดกับ pilot ที่ขับ Mender ได้มันจะ heal เลือดตัวตรงที่เป็น แถบสีเทาได้นะครับ ไททันตัวนี้เสร็จแล้วแน่เลยครับเนี่ยครับ โอ้โหหมดเวลาก่อนครับ ชนะไปก่อนครับ ไม่งั้นก็เสร็จเราแน่นอนครับ อันนี้เราทำ damage ไป ประมาณ6ล้าน damage นะครับ นี่เราไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยนะครับ6ล้าน damage ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับ Samjok เลเวล8นะครับ หุ่นยนต์ตัวใหม่นะครับของ ที่เรา ลองใช้วันนี้นะครับ เราเก็บเสาก่อนครับ เพื่อให้ Battleship เรา recharge นะครับ เราปล่อยร่างโคลนไปครับ แล้วก็ไปไกลๆครับ ขอเก็บเสานี้ก่อนครับ โอ้โหต้องปล่อยร่างคนก่อนครับด้านไกลมีหุ่นคอนดอร์นะครับ ปืนแรงมากครับปืน สาวเวฟนะครับ เนี่ยครับ ต้องออกไกลๆก่อนครับขอข้ามไปฝั่งโน้นก่อนครับ วางไปเก็บเสาโน้นก่อนครับ ฝั่งนี้มี หุ่นเลเคอร์นะครับตัวหนึ่งเรียบร้อยครับ กิรินอีกใกล้ๆนี้แรงมากครับ มีสกายลอสตัวหนึ่งครับแล้วก็มีอิโมกิ โอ้พลาดแล้วปล่อยเปิดความสามารถมาไม่ดูตาม้าตาเรือก็ตายไปครับ โอ้มีด้านขวามาใหม่ครับ เคอรี่ครับ คิวรี่ครับ ตอนนี้เราเปิดความสามารถเปิดร่างโคลนอยู่นะครับ ดู damage ครับโอ้โห ร้อยครับมีคอนดอร์ตัวนี้ครับ โอ้โหแล้วมีเกิดมาใหม่ครับเรียบร้อยแน่เลยเราครับจังหวะนี้ ความสามารถเราหมดแล้วครับเรียบร้อยครับตายไป โอเคเดี๋ยวเรามาใช้ ตัว เทอร์มอกเฮลนะครับสี่ปืนสี่กระบอกครับ ปืนระยะ600 เมตรครับตัวนี้ก็แรงเหมือนกันครับ ติดมากับหุ่นไครซิสนะครับปืนขนาด หนัก4กระบอกดูเปิดความสามารถตอนนี้กระทิงเรียบร้อยครับ ปืนแรงมากครับเดี๋ยวเราแอบหลังเสายิง เรียบร้อยครับแองเกอร์ ฝั่งโน้นคอนดอร์บินแล้วครับแต่เรา ยิงข้ามผนังตรงนี้ได้ครับโอ้ดู damage ครับ เรียบร้อยไหมโอ้โหนิดเดียวครับ เนี่ยครับหุ่นคอนดอร์มัน สามารถฮิวเลือดได้ ก่อนตายครับ เรียบร้อยครับออฟเฟียน หุ่นไครซิสนี่ดีนะครับมันสามารถ ทะลุเกาะได้ครับ <coughs> ด้านไกลมีลิงตัวหนึ่งครับ มาอีกแล้วครับออฟเฟียน แต่ว่าความสามารถเรายัง reload อยู่ครับตอนนี้เอาโอ้ โหโดนเข้าข้างหลังครับ โดนเข้าข้างหลัง ดีครับที่เรายังติดโมดูล Phase Shift มานะครับ เชนรูม2ตัวนะครับ เสร็จเราแน่นอนครับ ความสามารถเรา reload เสร็จเรียบร้อยครับ Rampage ครับ ปืนเทอร์มอกเฮลก็แรงครับแล้วก็มีเพื่อนเมนเดอร์อีกแล้วครับด้านหลัง ฮิวเลือดให้เราจะเต็มแล้วครับตอนนี้ โอ้เรียบร้อยครับ โอ้โดนเข้าข้างหลังครับสกอร์เปียน โอ้โห เชนลุงตัวนี้ครับ เอามาใช้ไททันนะครับ กับปืน เกรฟ แล้วก็เลนส์นะครับ เอามิงเรายัง ใช้งานได้ดีอยู่นะครับเนี่ยปืนตัวนี้แรงมากครับ โอ้ด้านไกลมีไททันมาครับ ดีที่มันยังไม่เห็นเราครับ ดู damage ครับ โอ้โห ฝั่งซ้ายสุดมีแฮมเดลมาตัวหนึ่งครับ เจ็ดเราครับตัวนี้เรียบร้อยก็ไม้ฝั่งนู้นมันมี physical shield นะครับ เราต้อง ยิงทะลุก่อนถ้ามันเปิดโหมด defense เรายิงไม่เข้านะครับ มีลูชาดอตัวหนึ่งมาเพิ่มนะครับ โอ้ตอนนี้เรา targeting มา malfunction นะครับ โดนบลายไปแล้วนะครับ จากปืนหุ่นทำดาวนะครับ เดี๋ยวเรา ยิง ลูชาดอตัวนี้ก่อนครับ ดูปืนเราร่วงไปกระบอกหนึ่งยังแรงอยู่นะครับ แฮมดาวตัวนี้ก็ยัง ทนอยู่เรายิงไม่เข้าครับโอ้ข้างหลังมีโอโรชิตัวหนึ่งครับ ติดมากับปืนคารามิตี้ครับ เสร็จเราเนี่ยครับ เหลือ นิดเดียว โอเคครับ เพื่อนเราจัดการมีแมงป่องตัวหนึ่งครับ สกอร์เปียน เรียบร้อยครับ double kill ตอนนี้ Battleship เรา reload เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใช้ไปตรงนี้ครับ แล้วก็ยิงหุ่นไฮมดาวตัวนี้ โอ้โห เราเรียบร้อยครับ โดนหุ่น โฮลเลอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาสู้กับสกอร์เปียนบ้างเหมือนกันครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ หุ่นไฮมดาวต้องยิงข้างหลังครับ เดี๋ยวเราไปข้างหลังแล้วก็ยิงมันครับเนี่ยครับ ข้างหลังจะไม่มี Physical Shield ครับ โอเคครับ เราจัดการได้ไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือ 5 รุม 2นะครับ รุม 3ครับ ตอนนี้ ยังไงตานี้เราก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ยิงมั่วไว้ก่อนครับตอนนี้ เราก็จะ ไม่เพลี่ยงพล้ำแน่นอนครับ ตอนนี้ เราเหลือ 4 เสานะครับ คู่ต่อสู้เหลืออยู่เสาเดียว ก็อีก นิดเดียวเราก็จะชนะแล้วครับนี่ครับหุ่นฮามดาวตัวนี้ทนมากเลยนะครับ คนลุม 5-6 ตัวนี้ยังสู้ไหวนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับหุ่น Samjok นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ